นาการานะshort film พิเศษวันฮาโลวีนเรื่องนาการานะกับปาร์ตี้ที่วันฮาโลวีนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนาการานะก็คือมัสคอตของผมตัวนี้เลยตัวนี้ ผมก็จะพยายามทำในเวอร์ชันซากุระให้เหมือนที่สุดเลยนะ แต่ชุดก็จะคนละชุดกันเลยเนื่องจากว่าสูทสีขาวมันดูกลมกลืนกับไอตัวที่มันเป็นพื้นหลังของเน็กไทอะไอสีขาวๆนั่นอะ ก๊อกก๊อกก๊อกลีนะจังอยู่ไหมครับ มาแล้วจ้ะ เอ๊ะ นาการานะของเองเหรอ ก็ใช่อะสิ นี่ว่าแต่ทำไมเธอตกแต่งบ้านเป็นธีมฮาโลวีนล่ะ อ๋อ เดี๋ยวฉันพาเธอมาทัวร์บ้าน ที่ตกแต่งเป็นธีมวันฮาโลวีนของฉันนะ โอเค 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 คนพวกนี้ไม่มีสารอะไรเลยนะ ฉันรู้อยู่แล้ว เพราะว่าควันพวกนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย และนี่คือโซนสำหรับปาร์ตี้วันฮาโลวีนของฉันล่ะ ฉันจะชวนเพื่อนเพื่อน เพื่อนที่เหลือมาทำงานด้วยแต่จะไม่เยอะนะ มีทั้งคา อางามิมิโมจิ เค้ก และก็ น้ำทั้งหลายแหละ นี่นะกันนะของมึงทำไมไม่เต้นล่ะ ฮิฮิฮิเธอคอยดูสเต็ปของฉันก่อน แต่แม้ว่าจะไม่หลอนแต่ก็ถือว่าใช้ได้ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านเล็กๆที่เรียกว่านาการานะนะครับ ช่วยกัน support ในการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ และตอนนี้ผมกำลังใช้หูฟัง small talk อยู่ จะรบกวนก็จะน้อยไปหน่อย
What's wrong with me? I just feel weight.